สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวัน วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ได้อะไรคะ โอ้ดูเอาอันนี้มาสะไว้ได้เยอะเลยเนาะ สวัสดีค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ พศ หกเจ็ด ค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข มีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังกันนะคะ เฮง ทำอะไรก็ขอให้เฮงๆปังๆกันจ้า ส่งท้าย ส่งท้ายปีเก่า แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ ไป ไปตลาดด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายเล็กตื่น ตื่นแต่เช้าไปตลาดนะคะ ลืม ลืมใส่ไมค์มาพูดเนาะ เป็นตื่นเช้า ก็ใส่บาตรอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ก็ <coughs> ก็มีอยู่นะ <coughs>
มันมีทุกอย่างอะเพียงแต่ว่าเวลามัน
เลยไปตลาดรีบไปแต่รีบไปแต่เช้าเนาะ เดี๋ยวร้อนนะคะ แดดร้อน วันนี้ใครๆไปเที่ยววันนี้ไปเที่ยวไหนกันเนาะเพื่อนๆ เยายเล็กก็จะมีโปรแกรมไปไหนเนาะ ลูกสาวเขาบอกเมื่อวานเขาจะพา พาไปในเมือง พาไปในกรุงเทพเนาะเพื่อนๆค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะไปตลาด นี่ก็แดดร่มลมเนาะ อากาศเย็นนะคะเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มะม่วงอะไรคะมะม่วงอะไรคะ เปรี้ยวหรอ ไอ้ปั่นจักรยานเช้าเนาะปั่นจักรยานไปตลาด ก็ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลยนะคะเพื่อนๆ
อะไรวะเขาเรียกตลาดอะไรแม่ ไปขายของซื้อของ ไปไหนเนี่ย
ไปตลาดค่ะ
เอ้ยสงสัยเจ๊เจ๊เป็นเพื่อนกับหลานฉันเหรอ รู้จักนัทมนต์ไหม
ฮะ
มนเทียนเอ้บ้านแกอยู่นครปฐมเหรอ
มนเทียนไหนเนาะอาจจะรู้จักกันอาจจะคุยแต่ไม่รู้จักชื่อ
ไม่ได้เห็นไปถ่ายรูปกันที่เซ็นทรัลเนี่ยเหรอ
ฮะ
ถ่ายรูปกันที่เซ็นทรัลนครปฐม
เซ็นทรัลนครปฐม
เออแกเคยไปป่ะ
อืม เคยไปตั้งแต่สาวๆแล้วนครปฐมอ่ะ วายวาย อาจจะฝืดหน่อยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เติมลมจักรยานมาเนาะ มาก็จับมาเลยนะคะแต่แต่แบนหน่อยนึงเนาะ มัน นี่นะคะก็ เดี๋ยวนะมีเพลง